ทุกๆท่านนะคะที่ลงทะเบียนโครงการรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ผ่านแอปทางรัฐนะคะ จะต้องเข้าระบบ แอปทางรัฐเพื่อเช็คสถานะของตัวเองด้วยนะคะ ซึ่ง สถานะแบบไหนจึงเรียกว่า ลงทะเบียนครบทุกขั้นตอนแล้วถือว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวเรามาดูทีละสถานะนะคะ สถานะการลงทะเบียนจะปรากฏมี ห้า สถานะนะคะ สถานะที่หนึ่ง ถ้าหน้าจอขึ้นสถานะแบบนี้ ถือว่า ยังลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ ท่านจะต้องเข้าระบบของแอปทางรัฐเพื่อดำเนินขั้นตอนต่อไปนะคะ หลายๆท่านนะคะบอกว่าเข้าระบบไม่ได้ ไม่มีรหัสเข้าระบบนะคะ สำหรับผู้ที่สมัครสมาชิกไว้ล่วงหน้า จะมีรหัสเข้าระบบค่ะ สามารถใช้รหัสนั้นเข้าระบบได้เลยค่ะ แต่สำหรับผู้ที่ไม่เคยสมัครสมาชิก จะต้องเข้าไปยืนยันตัวตนทาง Google ผ่าน Digital ไอ ดี นะคะ หลังจากนั้นจึงจะได้รหัสมาเข้าระบบ ของแอปทางรัฐนะคะ และเมื่อเข้าระบบได้แล้วจึงจะดำเนินขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนที่เข้าระบบก็คือเข้ามาเช็คสถานะนะคะ ตอนที่เข้ามาเช็คสถานะนะคะ ก็จะต้องเข้ามายืนยันเบอร์โทร หรือว่าอนุญาตให้ระบบเข้าถึงข้อมูลของเรา หรือว่าข้อมูลของบางท่านอาจจะมีการแก้ไขข้อมูล ก็ให้เราดำเนินการขั้นตอนต่างๆได้เลยนะคะ ส่วนในสถานะที่สองค่ะ ระบบจะทำการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล ในส่วนของขั้นตอนนี้จะเร็วหรือช้านะคะ ขึ้นอยู่กับระบบนะคะ เราต้องเข้ามาเช็คสถานะเป็นระยะระยะนะคะ หากข้อมูลใดไม่ถูกต้อง เดี๋ยวทางระบบจะให้ดำเนินการแก้ไขเองค่ะ ถ้าเมื่อใดที่สถานะของเราอยู่จุดที่สามแล้ว นั่นหมายถึงว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วค่ะ ถ้าการลงทะเบียนของเราอยู่สถานะที่สามนี้แล้ว เราก็รอเช็คผลการลงทะเบียนได้ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกท่านลองกลับไปเช็คสถานะของตัวเองกันนะคะ ว่าเราอยู่ในสถานะไหน และก็ดำเนินการให้ครบ สาม สถานะนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ